อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
อำเภอศรีราชาถือเป็นอำเภอขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ตั้งอยู่ชายฝั่งทะเลตะวันออกของอ่าวไทย เป็นอำเภอที่มีแหล่งประวัติศาสตร์ที่มีมาอย่างยาวนาน มีประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิต วิถีถิ่น สินค้าชุมชนที่มีเอกลักษณ์ และมีชื่อเสียงโด่งดังระดับนานาชาติ เช่น ซอสพริกศรีราชา สับปะรดศรีราชา เป็นต้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ภายใต้การบริหารงานของนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรม ร่วมกับหน่วยงานด้านการท่องเที่ยว จัดงาน เสน่ห์เมืองชล ครั้งที่ สี่ ตอน ศรีราชา มหาเสน่ห์ ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงวิถีชุมชนของจังหวัดชลบุรี ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางเพิ่มมากขึ้น และเป็นการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริม และพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละอำเภอของจังหวัดชลบุรี ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่มีเอกลักษณ์ วิถีชีวิต วิถีถิ่น และการกิน ให้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน เปิดโอกาสให้ชาวชุมชน มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการท้องถิ่นของตนเอง อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวสนใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรี อันนำมาซึ่งกระบวนการสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น ส่งผลให้เกิดเศรษฐกิจภายในชุมชน และการเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดในภาพรวมของประเทศอีกด้วย
ขอเสียงชาวศรีชาหน่อยครับ พวกเราเป็นชาวศรีชาใช่ไหม เขาต้องบอกว่าศรีชาไม่ใช่ศรีราชานะงานเสน่ห์เมืองชล นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับ ก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นผู้จัดงาน นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นที่บอกว่าเป็นครั้งที่สี่ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะจัดอยู่ในโซนของอำเภอเมืองนะครับ ที่บางแสนนะครับ ก็ครั้งที่ผ่านๆมา แต่ต่อไปเนี่ยนะครับ โดยนโยบายนะครับของผมเองและก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็จะนำคำว่าเสน่ห์เมืองชลออกมาจัดงานตามอำเภอต่างๆ ให้ พวกเราได้เห็นว่าจังหวัดชลบุรีนั้นเรามีเสน่ห์มากมายนะครับเรามีเสน่ห์ใน เอ่อเรียกว่าแตกต่างกันออกไปในแต่ละอำเภอ นะครับเราเป็นเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่งดงาม นะครับทั้งทะเลนะครับทั้งภูเขาทั้งป่าไม้นะครับทั้งถ้ำ นะครับหรือแม้แต่ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเราอยู่ศรีราชา นะครับปีนี้นะครับเรามาจัดที่ศรีราชานะครับเราจะได้เห็นว่าเมืองศรีราชาของเรานั้นเป็นเป็นศรีราชามหาเสน่ห์อะไรบ้าง อำเภอศรีราชาแต่ก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนในปัจจุบัน นะครับเมื่อก่อนเป็นป่าไม้แต่ปัจจุบันศรีราชาของเรา เราเป็นเมืองทั้งเมืองท่านะครับเรามีท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยฉะนั้นเนี่ยการจัดงานเสน่ห์เมืองชล นะจะเป็นการจัดงานที่เป็นการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีนะครับให้น้องๆลูกๆหลานๆได้เห็นว่าเรามีของดีอะไรบ้างที่เป็นเสน่ห์ของจังหวัดชลบุรี นะครับวันนี้ที่เราเข้ามาในงานเนี่ยนะครับ เรามีทั้งในโซนด้านนอกที่เป็นการ มีเต็นท์นะครับต่างๆนะครับมีการออกบูธ ให้พวกเราได้เห็นว่าประวัติของศรีราชามีอะไรบ้างอยู่ทางนู้นนะครับเป็นเต็นท์นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องการแสดงศิลปะวัฒนธรรมหัตถกรรมต่างๆเป็นของดีของในจังหวัดชลบุรีมาจากอำเภอบางละมุงบ้างมาจากอำเภอต่างๆบ้างนะครับรวมทั้งเรามีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะครับตอนเย็นนะครับไม่เห็นนะเรามีลำตัดเรามีมวยตับจากนะครับซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านของพวกเรา นะครับที่มีการจัดขึ้นเป็นประจำในช่วงงานประเพณีกองข้าวศรีราชาฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทางเทศบาลเมืองศรีราชานะครับท่านนายก ฉัตรชัยทิมกระจ่างและผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีราชาที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่สวนสาธารณะเกาะลอยในการจัดงานที่สำคัญในวันนี้นะครับขอบคุณองค์กรการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาพอท สามนะครับแล้วก็องค์กรการท่องเที่ยวต่างๆนะครับหลายๆองค์กร ที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในในครั้งนี้นะครับผมหวังว่าการจัดงานเสน่ห์เมืองชลในปีนี้นะครับที่เป็นการจัดที่ศรีราชาก็จะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของศรีราชาและของจังหวัดชลบุรีนะครับให้ฟื้นคืนกลับคืนมาได้นะครับเหมือนสมัยก่อนนะครับก็ขอให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานเสน่ห์เมืองชลครั้งที่สี่นะครับณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ห้า สี
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
และเปิดงานอย่างเป็นทางการครับผมกับงานเสน่ห์เมืองชล สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมณบริเวณสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับผม
ค่ะเสน่ห์เมืองชลตอนศรีราชามหาเสน่ห์ค่ะ
โดยงานเสน่ห์เมืองชลจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ณ สวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ซึ่งภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าชุมชน จากท้องถิ่นเมืองศรีราชา อาทิ ผลไม้แปรรูป น้ำดื่มสมุนไพร ซอสพริก เสื้อมัดย้อม และผลิตภัณฑ์งานศิลป์ กิจกรรมสาธิตงานฝีมือจากชุมชน อีกทั้งยังมีการแสดงแสงสีเสียง เวทีเสวนา เรื่องเล่าเมืองเก่า กับปราชญ์ชวนรู้ กูรูชวนฟัง เมืองศรีราชา การแข่งมวยตับจาก และการจำลองประเพณีท้องถิ่นอันโด่งดัง เช่น งานกองข้าว และงานแห่พญายม และการออกร้านจำหน่ายอาหารจากร้านเด็ด ร้านดัง ฟู้ดทรัค ของดีเมืองศรีราชา และปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ต จากศิลปินชื่อดัง ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติให้ความสนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ